ไม่ไม่เข้าใจ
ไหวไหม แสดงว่าต้องเก็บตรงไหนลูก
ต้องแอบเก็บตรงเนี้ยก่อนไม่รักกัน
ตรงไหน ถูกนะมันไม่ใช่ว่าแอบเก็บลูกตรงนี้มันเป็นจุดที่เก็บได้เออแต่ทุกทีครูว่าหนูว่าร้องติดกันไปเยอะไปหน่อยใช่ไหม
มันมันเก็บเลย
แต่อย่างตรงที่ไม่เคยรักไม่เคยตรงนี้ลูกไม่เคยรักแล้วครูว่าจริงๆอะตัดประโยคจะเพราะกว่า พอมันติดกันเกินไปมันเหมือนมันบ่น
โอเคค่ะ
นะคะ
คือตัดตรงนี้นะคะ
เออแค่ตรงเนี้ย
ลองใหม่เนาะ
ค่ะ
มารักทำมารักทำมารักทำไมเฮ้ย
ผิดคีย์ละเดี๋ยวนะลูก
มารักทำไมตอนนี้
โอเค ตอนที่จะเสียฉันไป
ทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ แต่เธอกลับทิ้งมัน ไม่เคยรักไม่เคยนึกแค่กัน
ซื้อ
แล้วจะเอาอะไรกับฉัน
ตัด
ไม่รักกันแล้วยังจะห่วงทำไมไม่เข้าใจ
เหลือเฟือเออเจอนะติ๊กไว้นะลูกจะได้ไม่ลืม
ตัดตัด
ใช่ลูกตัดประโยคตรงนี้นะคะ
ตัด ไม่เคยรักไม่เคยนึกไม่เคยรักไม่
ระวังเปลี่ยนโน้ตละ ไม่เคยรักไม่เคยนึกแค่กันโน้ตนี้วันนี้ครูแหบไม่ต้องสนใจไม่เคยรักหยุด
ไม่ ไม่เคย
ไม่เคยรักไม่เคยนึกแค่กัน แล้วจะเอาอะไรกับฉัน
ไม่รักกัน
หายใจเก็บ
แล้วจะ
แล้วจะเอาอะไรกับฉัน ไม่รักกันแล้วยังจะห่วงทำไมไม่เข้าใจ เต็มที่เลยใช่เก็บ ติ๊กไว้ใหญ่ๆเลยนะคะลูก จริงๆสัญลักษณ์ที่เวลาครูใช้เวลาจะหายใจลูกอ๋อดินสอเหรอ ใช้เป็นอย่างนี้ลูกผมจะหายใจตรงไหนก็ทำงี้
มาอีกแล้วลายมือหนูอีกแล้ว
เออลายมือพี่เลี้ยงหนูอะไรลูก ตรงนี้ด้วยใช่ไหม อืมไหนไม่ออก
ใช่มันกำลังหัก
เนี่ยต้องทำเป็นแบบนี้ลูกแล้วหนูจะได้รู้ว่ามันคือตรงไหนบ้างที่หนูต้องทำบ้าง
อ๋อเป็นวี
ที่หนูจะจบประโยคนะคะอ่ะงั้นต่อค่ะลูกเธอไม่เป็นอย่างฉัน
เธอไม่เป็น
อย่างฉันคงไม่เข้าใจเธอไม่เป็นเธอไม่เป็นอย่างฉันคงไม่เข้าใจ
อย่าง เธอ เธอไม่เป็น ว่ามันเจ็บแค่ไหน
แค่ไหน feeling ของคำมาอยู่ที่อะไร
มัน
คำที่มีความหมายทำไมคะลูกต้อง คำที่มีความหมายเห็นได้ชัดอ่ะ
Straight
ควรจะใช้มันใช่ใช้มันให้เป็นประโยชน์คำไหนที่เห็นว่ามันมีความรู้สึก
เธอไม่เป็นอย่างฉันคงไม่เข้าใจ
คำไหนล่ะคำไหนของประโยคนี้อ่ะ
อย่างฉัน
อืมเธอไม่เป็นอย่างฉันคงไม่เข้าใจ
อย่าง
ทั้งอย่างฉันทั้งเข้าใจถูกไหมลูก
อยากได้เนื้อใหม่จังเลยไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยค่ะคืออยากได้ตัวเล็กกว่านี้หนูต้องต้องเขียนเองแล้วแหละ
เอาแล้วลูก ฮะ ทำไมอย่างเอาตัวเล็กๆกันลูกแล้วหนูจะมองเห็นเหรอ
หนูไม่หนูไม่ชอบตัวใหญ่หนูรู้สึกว่ามันเต็มหน้ากระดาษไม่รู้อะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเขาให้เขียนใส่ไอ้แผ่นใหญ่ๆเขียนกันเปล่า
อ๋อหนู หนูชอบมากเลยมีอะไรนะอะไร
แล้วขึ้นแล้วขึ้นอ่ะ เอามีปะ
ไม่มีอะค่ะ
เขาไม่ได้ให้ทำมันเหรอลูก
หนูกะเอาจะเขียนฉีกแผ่นนี้
เออถ้าอยากทำทำได้เลยนะลูก
หนูเป็นโรคจิต
ไม่เล็กก็ต้องใหญ่ไปเลยเหรอคะ
ไม่
เออนะคะ
หนูหนูชอบเขียน
อ่ะ ได้อะไรนะคะเมื่อกี้อย่างฉันเข้าใจอย่างเมื่อกี้พอใส่
หนู
feeling ลูกมันจะมี feeling ในคำ
เธอไม่เป็น
อย่าง
อย่างฉันคงไม่เข้าใจ
ว่ามันเจ็บ
ว่ามันเจ็บแค่ไหน
ต้องอยู่เหมือนคนไร้ตัวตน หลังจากคบกันแล้วทำไมเหตุผล
หลังจาก
คบกันแล้วทำไมเหตุผล ของเธอมากเหลือเกิน
เหลือเกิน
ใช่ค่ะเหลือเกินอาจจะเล่นได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นคำที่แบบ ทำไมมันมากเหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบว่ามากเหลือเกิน
เหลือเกิน ไม่มีเวลา
ให้ฉันเลยไม่มีเวลามันควรจะเศร้าล่ะ
ไม่
ไม่มีเวลาให้ฉันเลยค่ะ ไปกับใครต่อใครทำเหมือน
เรียบ ไปกับใครต่อใครทำเหมือนว่าฉันคือของตายแล้วจะห้ามทำไมหากฉันจะไปกับเขา
ฉันจะไปกับเขาอ่ะมันต้องออกความรู้สึกว่าก็ตอนนี้ฉันจะไม่อยู่กับเธอฉันจะไปกับเขา
มา
ก็คือแบบว่าฉันเป็นของตัวเองอ่ะคุณมีสิทธิ์อะไร ว่าถ้าฉันจะไปกับเขาเราไม่ใช่ไปขอร้องเขาแต่ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไปกับเขา
เน้นหนัก
เออมันแต่ไม่ได้หนักมากนะลูกแต่มันเป็นแค่ความมั่นใจ
มันไม่หนักคือคือมันก็อารมณ์ของมัน
เออแต่เหมือนกับเหมือนกับเป็นความมั่นใจว่าฉันตัดสินใจว่าฉันจะไปอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์มาห้าม
แทนไว้เรียบร้อย
นะคะ เออทำไปลูกดีนะคะแต่ไม่ใช่บอกว่าถ้าฉันจะไปกับเขาแบบไปตะโกนนั้นเราคงไม่ใช่แค่แบบว่าหากฉันจะไปกับเขาแบบมันมันเป็นเรื่องของฉันอะพูดมันเต็มปากเต็มคำให้คำมันเต็มที่
ไปกับใครต่อใคร
ทำ
ไปเลือกนะคะ
ใช่เหรอลูก
ไปกับใครต่อใครทำเหมือนว่าฉันคือของตาย แล้วจะห้ามทำไมหากฉันจะไปกับเขา มารักทำไมตอนนี้
อืม
ตอนที่จะเสียฉันไป
อย่าอย่าเน้นไปเยอะไปไม่อยากแต่เมื่อกี้ข้างหน้ามาดีหมดเลยยกเว้นเข้าไป
มา เรียบ
เมื่อกี้สวยหมดโอเค
มารักทำไม
เอออย่าเปลี่ยนคี
ไปกับ
มา รักอืม
ไปกับใครต่อใครทำเหมือนว่าฉันคือ
มาใครต่อใครทำ ของตายเราจะห้าม
เราจะห้ามทำไมหากฉันจะไปกับเขา
มารักทำไม
ตอนนี้ตอนที่จะเสียฉันไป ทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ
หลบปะตรงนี้จะต้องหลบไหมแต่ไม่ต้องต้องหลบครูก็ต้องหลบให้มัน
ไม่ว่า ทั้งทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ
แต่ครูเคยบอกแล้วเพลงที่แล้วเวลาจะอัพขึ้นไปต้องทำอะไร
แต่เธอ ทั้งทั้งที่
หนาหนา
ทั้งทั้งที่ฉัน
ทั้งทั้งฉัน
ทั้ง
ทั้
ที่ฉันทุ่มให้หมดใจ
เออกลับมาธรรมดา
แต่เธอกลับทิ้งมัน ไม่เคยรักไม่เคยนึกแค่ กัน
อืม
แล้วจะเอา
เบาไป
แล้วจะเอาอะไรกับฉันไม่รักกันแล้วยังจะห่วงทำไมไม่เข้าใจ
ไอ้ต้องห่วงอย่าเบาไปเพลงนี้นะคะอันนี้คือเหมือนกับว่าไอ้ตอนฉันดีกับเธอรักเธอแทบตายเออไม่เห็นค่าฉัน
ทำไมไม่เอาเนี้ย
แต่วันนี้อยู่ดีฉันมีคนใหม่เข้ามาฉันกำลังทำใจได้ฉันจะไปใช่ไหมลูกสมมติว่าฉันจะไปอยู่ดีก็โผล่มาทำไมตอนนี้ทำให้ฉันทำใจไม่ถูกว่าฉันจะทำอะไรดี
อืม
เข้าใจไหมคะแต่ว่าความรู้สึกของคนตัวเราเองอะหนูคิดว่าเรายังรักคนคนนี้อยู่ไหม
ไม่ ก็อาจจะมีนิดนึง แต่คือก็ไม่ได้มาก
ถ้าหนูฟังที่ฝ้ายร้องดีๆเนี่ยจริงๆอ่ะในความรู้สึกของครูที่ฟังฝ้ายร้องอ่ะครูจะรู้สึกว่า เราก็ยังรักคนคนนี้แต่ว่าเราทำใจที่แบบว่าเราคิดว่าเขากับเราเออมันมันไม่ใช่แล้วมันไม่คงไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
พอแล้วอ่ะ พอแล้ว พอ
เราอุตส่าห์เปลี่ยนใจที่จะไปกับอีกคนหนึ่งที่ ที่เราจะคิดว่าเขารักเรามากกว่า นะคะแล้วอยู่ดีอีตาบ้าที่เราแบบว่าคือแบบว่าคิดว่าทำใจได้แล้วแต่พอมันโผล่มา หนูเคยมีความรู้สึกว่าแบบว่ามันก็ตัดได้แล้วแต่พอเห็นหน้ามันก็ทำใจไม่ได้อีกอ่ะ มันยังอะไรอาวรณ์อยู่มันก็แบบเหมือนกับว่าทางนี้ก็ยังรักนะแต่ทางนี้เขาก็รอฉันอยู่นะ
อืม
ฉันกำลังจะเดินไปกับเขาแต่คุณก็มาแล้วฉันจะทำยังไงเหมือนกับว่าถ้าหากเราเราถ้าเราเลิกรักคนนี้เราจะไม่พูดงี้เราจะแบบว่าไม่ต้องมาพูดฉันไปแล้ว
เอ็ม วี เขาบอก
อืม
ก็เปรียบเทียบเห็นชัดเจน
เออแต่ว่าคือมิวสิกวิดีโอก็ทำได้หลายแบบแต่ในถ้าหากหมายถึงในกรณีที่เป็นครู ครูจะรู้สึกว่าครูก็ยังไม่ตัดคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครูยังคงมีเยื่อใยความรู้สึกดีๆที่เหลืออยู่
มันยังไม่ตัดหรอกค่ะคือคือคือเหมือนมันยังรักอยู่นั่นแหละแต่คือแบบมันก็ต้องทำใจแข็งปากแข็งว่าทำไมอ่ะ
อืม แต่บางทีก็ต้องทำใจแข็งปากแข็ง เออประมาณนั้น
ที่ฉันตอนฉันรักเธอเธอไม่รักฉันแล้วตอนที่ฉันจะไปทำไมเธอเพิ่งมารักฉัน
อืม ใช่ใช่ อืม ถูกแสดงว่าในเพลงนี้มันมีอารมณ์ตั้งกี่อย่างหรือมีอะไรบ้าง
แรง แรง หลาย
มีหลายเออหลายอ้าวถูกมีโมโห
ทั้งโมโหก็มี เคืองเคืองก็มี
โมโหว่าเออเคืองอะไรอีก
รักแบบแค้นๆหน่อยๆก็มี
อ่าเออแล้วมีอะไรอีก
เหวี่ยงก็มี
เออเอ้ยเก่งเว้ยได้อีกได้อีกได้อีก
เหวี่ยงก็มีอ่ะ
อ้าวมีอีกมีอีก
เหวี่ยงอ่ะแล้วก็แบบ
แล้วมีอะไรอีก โมโหโกรธ
มีอารมณ์น้อยใจก็มี
เคือง น้อยใจถูกมีอะไรอีก
โอ้ยอะไรเยอะไปหมดเลยอ่ะ
มันต้องได้อีกอีกอันหนึ่งที่ครูรออยู่
อะไรอ่ะ
เร็ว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 มันคืออะไร ประชดไง รู้สึกไหม มาตอนนี้มาทำไมตอนนี้ไม่ช้าไปหรอไม่ช้าไปหรอกับไม่ช้าไปหรอ
ช้าไปหน่อยปะ
เออเห็นไหมเราจะพูดแบบดีๆก็ได้แต่ดีๆแต่
ช้าไปหน่อยปะ
ดีๆแต่ว่าเหมือนกับกวนๆอ่ะก็ได้ใช่ไหมลูกเพราะจริงๆแล้วการที่เราจะประชดยังประชดได้ตั้งหลายแบบประชดแบบดุๆกับประชดแบบว่า
ช้าไปปะ
เออมาตอนนี้ได้ประโยชน์เปล่าอะไรเงี้ยเหมือนกับพูดดีๆเออแต่ถ้า
เจ็บนะคะมาแบบเย็นๆ
ใช่ไหมหนักกว่าการที่แบบออกไปแรงๆอีก
เย็นๆเจ็บกว่าการออกไปแรงนะ
ถูกเพราะฉะนั้นในเพลงนี้เห็นไหมหนูทำอะไรได้บ้างเต็มเลย
มาแบบเย็นเย็น ไม่ไหวอ่ะ
ทำให้มันไม่เหมือนกันได้สักสักช่วงเลยด้วยซ้ำแต่ยิ่งมายิ่งต้องหนักขึ้นหรือว่าเออมีความแตกต่างแล้วตรงไหนพีคที่สุดต้องเก็บตรงนั้นเอาไว้ข้างหลังเข้าใจไหมลูก
อันนี้พีค่ะ
อืมงั้นมาตรงนี้หนูจะให้พีคข้างหน้าหนูประชดแบบว่าค่อยๆประชดก่อนสิ
อู้
แล้วแล้วแบบว่าค่อยๆเปลี่ยน
แต่อันนี้มันพีคมาตั้งแต่แรก
เออแต่ตอนต้นอ่ะจำเป็นจำเป็นอันแรกก็ต้องมา
อันนั้นพีคแล้ว
อันนี้ต้องแรงมาเลยแล้วหลังจากนั้นแบบว่าผ่อนลงได้บ้างแล้วค่อยไปพีคใหม่อีกรอบเพราะถ้าเกิดหนูพีคครั้งเดียวแล้วจบไปเลยไม่มีเหลือแล้วนะ
มันมันมาพีคตรงท่อนท่อนนี้ค่ะ
ครั้งตอนจะจบด้วยใช่ไหม อืม
มารักทำไม
อ่า
ตอนนี้
ไอตอนไอตอนร้องไอ ตรงเนี้ยอย่าใส่ลูกคอได้ไหมลูก แล้วไปใส่ตอนท้ายจริงๆเออ
มารักทำไมตอนนี
เออ้นุกนิกอะชอบใส่ทั้งหมด
ตอนที่จะเสียฉันไป
รู้สึกปะตัวเองอาจจะไม่รู้ใช่พอหนูใส่มันตลอดทั้งทั้งแผงเลยลูกมันเลยฟังแล้วมันแปลกๆแต่พอเราแบบว่ามาแบบเต็มๆก่อนแล้วหนูค่อยสะบัดปลายแล้วใส่นะโอ้โห
vibration ตลอด
feeling มาอีกพะเลอเลย อย่ามาเร็วนี้ไปไกลกว่านี้ก่อนตรงให้ให้สบายก่อนแล้วค่อยสะบัดไปจริงๆจะจะจบแล้วอะ อีกนิดนึง ดูมือครูนะ นี่ครูสะบัดตรงนี้ เนี่ยหนูเขย่าตั้งแต่ก่อนพอจะเปลี่ยนโน้ตปุ๊บหนูเขย่าแล้วไม่ใช่ต้องไปให้ครบทุกโน้ตก่อนแล้วค่อยเขย่า นิดเดียวแล้วสะบัดแล้วหยุดเลย เออแล้วเหมือนหนูสะบัดเพื่อที่จะออก เออแค่นี้พอนี่ก็ยังเยอะอยู่นะ
เอ้ย
น้อยได้อีกน้อยได้อีก เออเกือบเกือบเกือบมันเหมือนกับว่าเหมือนกับแบบปลดปล่อยไปแบบว่าทำไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเออเออนี่ครูชอบนะ